ถือเป็นอีกหนึ่งความหวังของโลกเลยนะคะ เมื่อวัคซีน Novavax กลายเป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า สัญชาติอเมริกันตัวที่ สี่ แบบ สอง โดสที่น่าจับตา หลังจากมีการเปิดเผยรายงานการทดสอบกับอาสาสมัครเกือบ สามหมื่น คน ทั้งในสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกค่ะ พบเรื่องของประสิทธิภาพมีสูงถึงร้อยละ เก้าสิบจุดสี่ เทียบเท่ากับโมเดอร์นาและไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคแต่ประสิทธิภาพจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยละหนึ่งร้อยในเคสป่วยปานกลางจนถึงป่วยหนักเหมือนกับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันตอนนี้ก็เตรียมขออนุญาตใช้ฉุกเฉินในอังกฤษ อี ยู และเกาหลีใต้ ส่วนในสหรัฐอเมริกาคาดว่าคงจะยื่นในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ โดยมีการรายงานข่าวจากหนังสือพิมพ์ New York Times ค่ะ ว่าบริษัท Novavax ที่เขาได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ มีการเปิดเผยผลการทดสอบทางคลินิกกับอาสาสมัครทั้งในสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกจำนวน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ คน พบประสิทธิภาพในการรักษาร้อยละ เก้าสิบจุดสี่ เท่าโมเดอร์นาและไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคแต่ประสิทธิภาพอย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวเลขจะเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยละหนึ่งร้อยในเคสป่วยปานกลางจนถึงป่วยหนัก เหมือนกับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นอกจากนี้ก็ยังมีการรายงานถึงประสิทธิภาพร้อยละเจ็ดสิบในการป้องกันโควิดกลายพันธุ์ แต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่าเป็นสายพันธุ์ไหน ทางบริษัทเขาเตรียมจะขออนุญาตใช้ฉุกเฉินในประเทศอื่น ก่อนที่จะยื่นขอในสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยทาง ซี อี โอ ของ Novavax คือ Stanley Erck ระบุว่ามีความเป็นไปได้ว่าวัคซีนของบริษัทอาจได้รับอนุมัติในต่างแดนก่อน โดยในตอนนี้ทางบริษัทกำลังยื่นขออนุญาตเพื่อใช้ในการฉุกเฉินในประเทศอังกฤษ สหภาพยุโรป อินเดีย และเกาหลีใต้ค่ะสำหรับแผนการในการยื่นขอต่อองค์การอาหารและยาสหรัฐ หรือ เอฟ ดี เอ อาจจะเลยไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน เนื่องมาจากตอนนี้สหรัฐมีจำนวนวัคซีนโควิด สิบเก้า เกินความต้องการ ก็เลยทำให้ทางหน่วยงานอาจต้องการให้บริษัทยาที่ยื่นขอการรับรองทำเรื่องขอเพื่อที่จะใช้อนุญาตเป็นการถาวร มากกว่าการขอเพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน กระบวนการก็ต้องกินเวลานานไปอีกหลายเดือนนั่นเอง Novavax นี่ถือเป็นบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ ตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ โดยปีที่ผ่านมาจากการปฏิบัติการ Warp Speed ด้วยข้อตกลง หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับ หนึ่งร้อย ล้านโดสในอนาคต ทางบริษัทก็ได้รับอานิสงส์ครั้งใหญ่ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยนำวัคซีนออกสู่ตลาดมานานร่วม สามสิบ ปีแล้วก็ตาม การสนับสนุนของ Warp Speed นั้นทำให้บริษัททำการวิจัยคลินิกกับอาสาสมัครจำนวนมากได้ ทั้งในสหรัฐอเมริกาและในเม็กซิโกค่ะ แต่ก็ประสบปัญหาความล่าช้าในการผลิตที่เลื่อนออกไป จนกระทั่งเดือนธันวาคม ก็เลยส่งผลทำให้คู่แข่งอย่าง ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค โมเดอร์นา และ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ต่างก็ได้รับไฟเขียวจาก เอฟ ดี เอ ไปแล้ว แต่ทาง Novavax นั้นยังคงอยู่ในขั้นของการทดสอบนั่นเองพอมาถึงช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา การทดสอบในอาสาสมัคร หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่ประเทศอังกฤษ ผลพบว่ามีประสิทธิภาพของวัคซีนอยู่ที่ร้อยละเก้าสิบหกในไวรัสเดิม แล้วก็ลดลงมาอยู่ที่ร้อยละแปดสิบหกในสายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งการศึกษาในแอฟริกาใต้ สองพันเก้าร้อย คน ประสิทธิภาพต่อสายพันธุ์แอฟริกาใต้ลดต่ำเหลือเพียงแค่ร้อยละสี่สิบเก้าเท่านั้น แล้วระหว่างทำการทดสอบ Novavax เขาก็เป็นพันธมิตรร่วมกันกับที่อื่นๆด้วย เพื่อที่จะเพิ่มกำลังการผลิตวัคซีน โดยร่วมเป็นพันธมิตรกับสถาบันเซรุ่มวิทยาอินเดีย และ เอส เค Sciences ของเกาหลีใต้ ซึ่งก็รวมถึงกับทาง Gavi ผ่านทางโครงการ โควัค ของสหประชาชาติ สนับสนุน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านโดส ให้กับประเทศรายได้ปานกลางถึงยากจน เพื่อการเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะทางบริษัทเขามีการวางแผนที่จะผลิตให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านโดสต่อเดือน ภายในสิ้นไตรมาสที่สาม และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดสต่อเดือนภายในสิ้นไตรมาสที่สี่ ก็คาดการไว้ว่า Novavax นั้นอาจจะถูกใช้เป็นวัคซีนบูสเตอร์ หรือใช้ฉีดเป็นเข็มที่สามในสหรัฐที่ยังคงมีความจำเป็นโดยเฉพาะในภาวะที่มีการกลายพันธุ์ของเชื้อที่มีมาอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งความหวังในการรับมือของโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในอินเดียที่ทั่วโลกยังคงมีความวิตกกังวลอยู่ในเวลานี้ เนื่องจากว่าสามารถแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม ผลการศึกษาในประเทศอังกฤษค่ะ พบว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ผลิตโดยไฟเซอร์และแอสตราเซเนกามีภูมิคุ้มกันระดับสูงเกินกว่าร้อยละเก้าสิบต่อการติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์เดลต้า สำนักงานสาธารณสุขอังกฤษระบุเลยนะคะว่าวัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค มีประสิทธิภาพถึงร้อยละเก้าสิบหกในการป้องกันอาการหนักถึงขั้นเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลจากการติดเชื้อตัวกลายพันธุ์เดลต้าหลังจากรับวัคซีนครบสองโดส ส่วนวัคซีนของ แอสตราเซเนกา มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด มีประสิทธิภาพร้อยละเก้าสิบสอง ในการป้องกันการติดเชื้อตัวกลายพันธุ์เดลต้า อาการหนักถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ส่วนทางสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษก็ชี้ชัดเลยนะคะว่าระดับในการป้องกันของวัคซีนทั้งสองยี่ห้อต่อตัวกลายพันธุ์เดลต้านั้นมีประสิทธิภาพพอๆกับที่สามารถป้องกันตัวกลายพันธุ์อัลฟาที่พบครั้งแรกในเมืองเคนต์ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษค่ะ ผลการวิเคราะห์ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานเพิ่มเติมว่าแม้ตัวกลายพันธุ์เดลต้าจะลดประสิทธิภาพของวัคซีนในการป้องกันการติดเชื้อแบบแสดงอาการ แต่การรับวัคซีนครบสองโดสยังคงสามารถป้องกันการติดเชื้ออาการรุนแรงได้ การค้นพบที่สำคัญมากครั้งนี้นะคะ ถือเป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่าวัคซีนสามารถป้องกันระดับสูงต่อการติดเชื้อตัวกลายพันธุ์เดลต้า อาการหนักถึงขั้นเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ผลการค้นพบของสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษมีขึ้นหลังจากผลการศึกษาหนึ่งในสกอตแลนด์เขาพบข้อมูลว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สอง โดสของคนที่มีผลตรวจไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ออกมาเป็นบวกช่วยลดความเสี่ยงป่วยอาการหนักถึงขั้นเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลได้ถึงร้อยละเจ็ดสิบถึงแม้จะมีจำนวนคนไข้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่มากพอที่จะเปรียบเทียบวัคซีนแต่ละตัวสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษก็ระบุค่ะว่าถึงแม้จะยังคงอยู่ระหว่างวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อสรุประดับการป้องกันการเสียชีวิตจากการติดเชื้อตัวกลายพันธุ์เดลต้าแต่ก็คาดหมายกันว่าวัคซีนของไฟเซอร์และแอสตราเซเนกาน่าจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการเสียชีวิตในระดับที่สูงเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านหน่วยงานเฝ้าระวังความปลอดภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพของแอฟริกาใต้เขาก็ตัดสินใจไม่อนุมัติใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน สอง ล้านโดสที่จัดเก็บไว้ณโรงงานแห่งหนึ่งในเมืองเยอบิราเพราะว่าสารที่ใช้ผลิตวัคซีนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปนเปื้อนที่โรงงานในบัลติมอร์ของสหรัฐอเมริกาจากคำยืนยันของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของประเทศค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยทางแอฟริกาใต้เขาก็มีการระงับใช้วัคซีนล็อตที่อยู่ในความสงสัยมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนแล้วเพื่อจะรอรายงานด้านความปลอดภัยจากสำนักงานอาหารและยาแห่งชาติของสหรัฐแล้วล่าสุดก็มีคำยืนยันออกมาว่าวัคซีนที่อยู่ในความสงสัยจะไม่ถูกนำมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนแน่นอนขณะเดียวกันหน่วยงานเฝ้าระวังแห่งนี้ก็ระบุในถ้อยแถลงยอมรับเลยว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ปนเปื้อนล็อตใหม่อีกประมาณ สามแสน โดสของบริษัทแจนเซ่นซึ่งเป็นบริษัทในเครือ Johnson แอนด์ Johnson ได้ผ่านการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ แล้วและจะถูกลำเลียงมายังแอฟริกาใต้ในอนาคตแต่เขาไม่มีการระบุถึงวันเวลาที่แน่ชัดแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับวัคซีนในล็อตดังกล่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวัคซีนของ Johnson แอนด์ Johnson ส่งผลกระทบในทางลบอย่างมากต่อโครงการฉีดวัคซีนของแอฟริกาใต้ค่ะประเทศแห่งนี้เนี่ย เขาพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน ผู้เสียชีวิต ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน จากประชากรทั้งหมด ห้าสิบแปดล้านห้าแสน คน แต่จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน เพิ่งจะฉีดวัคซีนประชาชนไปเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน โดส โรงงานของบริษัท Emergent Biosolutions ในบัลติมอร์ สหรัฐอเมริกา ได้รับผลกระทบจากประเด็นสุขอนามัยและการปนเปื้อนไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้คือย้อนกลับไปช่วงเดือนเมษายน ทางสำนักงานอาหารและยาแห่งชาติสหรัฐแสดงความกังวลด้านสุขภาพและความปลอดภัยต่างๆนานานะคะ โดยเขาชี้ว่าสภาพแวดล้อมต่างๆของโรงงานเนี่ยถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของความปลอดภัยของวัคซีนค่ะ ประเด็นปัญหาต่างๆที่รายงานออกมา มีทั้งสุขอนามัยส่วนบุคคลของพนักงาน การฝึกฝนที่ไม่เพียงพอและล้มเหลวในการรักษาความสะอาดพื้นผิวต่างๆ โดยการตรวจสอบนี้มีต้นตอจากเหตุการณ์หนึ่งก่อนหน้านั้น ซึ่งได้เห็นวัคซีนของ Johnson แอนด์ Johnson จำนวน สิบห้า ล้านโดส ที่เกิดการปนเปื้อนระหว่างผสมวัตถุดิบเพื่อผลิตวัคซีนค่ะ New York Times มีการรายงานอ้างแหล่งข่าวไม่ประสงค์จะเอ่ยนามระบุว่า เอฟ ดี เอ มีคำสั่งให้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันทิ้งวัคซีน หกสิบ ล้านโดสที่ผลิตณโรงงานบัลติมอร์สืบเนื่องจากความเป็นไปได้จากการปนเปื้อนอย่างไรก็ตามพวกเขาได้อนุมัติวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันล็อตอื่นๆสองล็อตที่ผลิตณโรงงานดังกล่าวค่ะความเคลื่อนไหวของแอฟริกาใต้ก็มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขแคนาดาเขามีการประกาศเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าเขาจะไม่แจกจ่ายวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจำนวน สามแสน โดสที่ส่งมาถึงแคนาดาในเดือนเมษายนเพราะเขามีความกังวลเกี่ยวกับคุณภาพของวัคซีนล็อตดังกล่าวนั่นเอง มีการระบุมาจากกระทรวงสาธารณสุขของแคนาดายืนยันยังไงก็ตามเขาจะไม่แจกจ่ายวัคซีนดังกล่าวเพื่อปกป้องด้านสุขภาพและความปลอดภัยให้กับชาวแคนาดาอันเนื่องมาจากความวิตกเกี่ยวกับคุณภาพของวัตถุดิบที่ใช้ผลิตวัคซีนดังกล่าวที่โรงงานของบริษัท Emergent Biosolution Incorporated ในเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ของสหรัฐอเมริกาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองคณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐได้ทำการอนุมัติการใช้งานวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แบบฉีดเข็มเดียวของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเพื่อการใช้งานจำนวน หนึ่ง ล็อตแต่ไม่ได้มีการระบุถึงจำนวนที่แน่ชัดออกมานะคะเขาให้ข้อมูลแค่ว่าวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งผ่านการรับรองทั้งหมดในรอบนี้เนี่ยผลิตจากโรงงานของบริษัท Emergent Biosolution ที่เมืองบัลติมอร์ในรัฐแมริแลนด์แค่นี้เองค่ะสำหรับโรงงานแห่งนี้ยุติการผลิตวัคซีนไปตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วหลังจากที่มีการยอมรับถึงความผิดพลาดในขั้นตอนการผสมวัตถุดิบเขามีการนำเอาส่วนผสมของวัคซีน แอสตราเซเนกา ออกซฟอร์ด ที่ผลิตอยู่ที่โรงงานแห่งนี้เหมือนกันมาผสมรวมกันและมาตรฐานอื่นที่เกี่ยวกับการจัดการความสะอาดด้วยแต่ยังไงก็ตามแหล่งข่าวอย่างน้อยสองคนก็ให้ข้อมูลออกมาเหมือนกันว่าวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันทั้งล็อตนั้นมีจำนวนประมาณ สิบสี่ ล้านโดสมีการบรรจุอยู่ในขวดแก้วขนาดเล็กแล้วก็ติดฉลากเรียบร้อยแล้วด้วยวัคซีนเหล่านี้เนี่ยจะส่งออกไปยังต่างประเทศเท่านั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูความน่ารักของญี่ปุ่นค่ะที่เขาเดินหน้ามอบวัคซีนให้กับประเทศต่างๆรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นเป็นผู้ที่เปิดเผยข้อมูลนี้นะคะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะทำการส่งมอบวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของ แอสตราเซเนกา ให้กับเวียดนามแล้วก็มีกำหนดถึงเวียดนามสัปดาห์นี้ค่ะนอกจากนี้ก็ยังบอกด้วยว่ากำลังพิจารณาบริจาควัคซีนเพิ่มเติมให้กับเวียดนามและไต้หวันรวมถึงวางแผนในการส่งมอบวัคซีนให้กับทั้งอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และประเทศไทยในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้นอกจากนี้ญี่ปุ่นก็ยังคงให้คำมั่นด้วยว่าเขาจะมอบเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทกับวัคซีน สามสิบ ล้านโดสให้กับโครงการโควัคขององค์การอนามัยโลกเพื่อเป็นการจัดสรรวัคซีนให้กับประเทศที่ขาดแคลนแต่การบริจาควัคซีนให้กับเวียดนามไต้หวันและประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะอยู่นอกเหนือโครงการดังกล่าวนะคะ ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันก็ระบุในแถลงการณ์ว่าไต้หวันขอขอบคุณญี่ปุ่นที่จะบริจาควัคซีนให้กับไต้หวันเพิ่มเติม ไต้หวันก็จะยังคงติดต่อสื่อสารกับญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิด แล้วก็หวังว่าจะได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จากญี่ปุ่นเร็วที่สุด ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไต้หวันเคยได้รับวัคซีนของ แอสตราเซเนกา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น โดสที่ญี่ปุ่นบริจาคให้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เขาก็มีการนำไปฉีดให้กับประชาชน เพื่อควบคุมยอดผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พุ่งสูงขึ้น ส่วนเวียดนามที่มีประชากรทั้งหมด เก้าสิบแปด ล้านคนค่ะ เขากำลังเร่งจัดหาวัคซีนเพื่อยับยั้งการระบาดระลอกใหม่ที่ควบคุมได้ยากขึ้น เพราะว่ามียอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่นสองร้อย คน และตัวเลขผู้เสียชีวิตขยับขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบแปด คน คราวนี้เรามาดูความคืบหน้าโครงการโควัคกันบ้าง หลังได้รับวัคซีนจากประเทศ จี เจ็ด เตรียมแจกให้กับแอฟริกาก่อนเลยนะคะ โดยผู้ประสานงานโครงการโควัคขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ นายแพทย์บรูซ เอลวาร์ด ได้พูดถึงการที่กลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ เจ็ด ประเทศ หรือ จี เจ็ด เตรียมบริจาควัคซีนต้านโควิด สิบเก้า หนึ่งพัน ล้านโดส ให้กับโครงการโควัคว่าทวีปแอฟริกาถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่โควัคให้ความสำคัญสูงสุดในตอนนี้ เพราะเป็นทวีปขนาดใหญ่แล้วก็มีประชากรมาก แต่ปรากฏว่าถูกลืม ด้วยเหตุนี้ล่ะค่ะ การวางแผนในเบื้องต้น เขาก็เลยจะจัดสรรวัคซีนอย่างน้อย แปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านโดส เพื่อกระจายให้กับประชาชนในทวีปแอฟริกาก่อน ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันกับสหภาพแอฟริกาหรือ เอ ยู ซึ่งปัจจุบันร้อยละเก้าสิบเจ็ด ของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในโครงการโควัคเป็นวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ออกซฟอร์ด ที่ผลิตโดยสถาบันเซรุ่มแห่งอินเดีย และบริษัท เอส เค Bioscience ของเกาหลีใต้ ส่วนที่เหลือจะเป็นวัคซีนของ Pfizer BioNTech จากฐานการผลิตในหลายประเทศด้วยกัน คือถึงแม้ประชาคมโลกร่วมกันฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ได้มากกว่า สองพัน ล้านโดสแล้วในที่สุด นับตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าร้อยละสามสิบเจ็ด เป็นประชากรในกลุ่มประเทศที่ร่ำรวย ในขณะที่กลุ่มประเทศยากจนที่สุด ยี่สิบเก้า แห่งบนโลกตามเกณฑ์ของสหประชาชาติ ได้รับวัคซีนรวมกันเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดสาม เท่านั้นเองค่ะ